สวัสดีครับ วันนี้เราได้รถสวยๆ มารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ Honda CB 650F นะครับ สีน้ำเงินสวยๆ สภาพเนียบๆนะครับ ของแต่งค่อนข้างจะเยอะ ใครหาอยู่รีบมาดูนะฮะ คาร์บอนเต็มคันเลยนะครับ รถเพิ่งมา ไฟหน้าเป็น LED ตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวล่าสุดนะครับ มีคาร์บอนหน้ากากหน้าด้วยนะฮะ ไฟเลี้ยว LED นะครับ ตรงอกด้านในก็เป็นคาร์บอนนะครับ งานสวยเลยนะ เครื่องทองฝาทองสวยๆครับ ไม่มีแกะนะฮะ เครื่องเดิมๆนะครับ ไฮไลท์เลยตัวนี้จะเป็นท่อนะครับ ท่อสูตรนะครับ เป็นคอฟูงาน TR2 นะฮะ Full System ก็ได้ราคาอยู่ครับ เสียงนุ่มๆนะครับ แล้วก็มีกาดหม้อน้ำให้ด้วย กันลื่นข้างถังนะครับ กันรอยเข็มขัดเป็นคาร์บอนนะครับ ฝาถังน้ำมันแต่งคาร์บอนนะครับ บังโคลนหลังยังเป็นคาร์บอนเลยนะครับ มีกันดีดให้ด้วยนะฮะ หน้าฝนอย่างนี้มีครบเลยนะครับ ท้ายสั้นแต่งให้นะครับ มีไฟ LED สวยๆนะครับนี่ฮะบังโซ่บังโคลนคาร์บอน มีท้ายกันตกจับนี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับ อย่างสวยนะฮะ เบาะเรียบร้อยมากครับ ใช้งานรักษามากครับเจ้าของ ถังน้ำมันเดิมๆนะครับ stopper แผงคอบนล่างสะอาดสะอ้านดีนะครับ ไม่มีล้มหนักไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับคันนี้มาดูแผงคอนะครับ ดูแลดีมาก ขอดูไมล์หน่อย ไมล์คันนี้ 19,262 นะฮะ 19,000 ใช้ไม่เยอะนะครับ ขอลองสตาร์ทนะครับ เสียงแน่นๆ นุ่มๆ นะครับ สไตล์ท่อสูตร full เรียกเป็นมานะครับ รอบดีมาก รอบจัดดีมากครับ เรียกเป็นมา ตามสไตล์คอ full ครับ เหมือนเดิมนะครับ คันนี้เรารับประกันให้ลูกค้า 3 เดือนเต็มๆนะครับ เรามี service จากทางทีมงานที่ร้านนะครับ ดูแลให้ที่ร้านเรามีรถประมาณ 50-60 คันนะครับ เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ถ้าสนใจคันนี้ หรือชอบคันอื่นนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ